ญี่ปุ่นหวานเจี๊ยบ แจ็ค แฟนฉัน คุกเข่าขอแฟนนางเอกแต่งงานในวันเกิด เรียกว่าตั้งแต่เปิดตัวสำหรับความรักของแจ็ค แฟนฉันกับใบหม่อนกิติยา ก็หวานไม่แผ่ว ล่าสุดควงกันไปเที่ยวญี่ปุ่น พร้อมกับมีข่าวดีให้แฟนๆได้เฮ หนุ่มแจ็คได้คุกเข่าขอสาวใบหม่อนแต่งงานในวันเกิดของฝ่ายหญิง มีแคปชั่นว่า ใบหม่อนวันเกิดหนูวันนี้ พี่ขอจองหนูนะครับ ขอให้น่ารักแบบนี้ตลอดไป อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ ขอบคุณนิกกี้เพื่อนรัก ขอบคุณพี่เบียร์ใบหยก ขอบคุณพี่ยศ ขอบคุณพี่จตุรงค์ ขอบคุณพี่โน้ตจูเนียร์ ขอบคุณพี่โย ขอบคุณพี่เฟย ขอบคุณพี่เป้ ขอบคุณแม่กุ้ง ขอบคุณโอม และผู้จัดการโอม และทีมงานทุกคน จริงๆมาถ่ายหนัง ยี่สิบ วันที่ญี่ปุ่น โคตรเหนื่อยเลย แต่วันนี้หายเหนื่อย รอดูแมนยูต่อครับ ยินดีด้วยจ้า